อ่างเก็บน้ำห้วยจระเข้มาก บ้านต้นผึ้ง ตำบลบ้านบัว อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ เป็นอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ สร้างขึ้นเพื่อการชลประทานและการประปา อยู่ในความดูแลของโครงการชลประทานบุรีรัมย์ สำนักงานชลประทานที่ 8 มีพื้นที่ 3,876 ไร่ อยู่ในพื้นที่ตำบลบ้านบัว ตำบลเสม็ด และตำบลสแกโพรง อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ สามารถกักเก็บน้ำรวมกันประมาณ 56 ล้านลูกบาศก์เมตร อ่างแห่งนี้ยังเป็นจุดเช็คอิน และแลนด์มาร์คจุดพักผ่อนหย่อนใจ เพื่อรองรับนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางเข้ามาเที่ยวพักผ่อน ชมวิวทิวทัศน์ ชมนกหายาก โดยเฉพาะนกกระเรียนพันธุ์ไทย ที่มีการนำมาเพาะเลี้ยง และปล่อยคืนสู่ธรรมชาติแห่งเดียวในประเทศไทย นอกจากนี้ยังสร้างอาชีพ สร้างรายได้ สร้างความเปลี่ยนแปลง ยกระดับชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชน เกษตรกรผู้ใช้น้ำในพื้นที่รอบอ่างให้ดีขึ้น นายชนินทร์ ชาญเรืองศิลป์ หัวหน้ากลุ่มผู้ใช้น้ำอ่างเก็บน้ำห้วยจระเข้มากกล่าวว่า ได้รับประโยชน์จากน้ำมาใช้ในการเพาะปลูกทำไร่นาสวนผสม มีแหล่งกักเก็บน้ำ มีผลผลิตเก็บกินเก็บขาย แบ่งปันได้ตลอดทั้งปี ซึ่งแตกต่างจากสมัยก่อนที่ยังไม่มีคลองส่งน้ำจากชลประทานมาที่นี่ ที่นี่มีความแห้งแล้งเป็นอย่างมาก ประกอบกับเจ้าหน้าที่โครงการชลประทานบุรีรัมย์สำนักงานชลประทานที่ 8 ได้แนะนำความรู้ รวมทั้งร่วมกันวางแผนบริหารจัดการน้ำอย่างเป็นระบบ จึงทำให้มีน้ำใช้ตลอดทั้งปี
ครับพอมีน้ำจากทางกรมชล เพราะทางอ่างเก็บน้ำห้วยจระเข้มากนี่เขาจะมีตอนนี้มีสมบูรณ์มากอย่าง 9.9 เลยตอนนี้ครับตอนนี้สมบูรณ์มาก ทีนี้เขาจะแบ่งเป็นล็อกว่าทางนี้นะเอาไปอุปโภคบริโภคทางนี้นะเพื่อการเกษตรครับเขาจะมีจัดล็อกจัดคิวอย่างนั้นทางกรมชลนะครับเขาจะจัดให้เกษตรกรต่างหากสมมติว่าเหลือกี่คิวกี่ลูกบาศก์เมตรอย่างนี้เนาะกี่หมื่นกี่ล้านลูกบาศก์เมตรครับนั่นแหละที่กักเก็บไว้ให้เกษตรกรไว้ใช้ในเมืองอุปโภคบริโภคอีกส่วนหนึ่ง ขอขอบคุณทางอ่างเก็บน้ำห้วยจระเข้มากที่ให้เกษตรกรได้ใช้น้ำเพื่อการเกษตรอย่างอุดมสมบูรณ์ทั่วหน้านะครับ ทุกท่านเลยนะครับ ก็ขอขอบคุณมากครับ
อ่างเก็บน้ำห้วยจระเข้มาก นับเป็นแหล่งน้ำที่ใช้ในการพักผ่อนหย่อนใจ ก่อประโยชน์ในด้านชลประทาน ด้วยพื้นที่กว้างใหญ่ทำให้เป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์นานาชนิด จึงมีความสำคัญในด้านการขยายพันธุ์สัตว์ต่างๆ ให้มีการเจริญเติบโต ก่อให้เกิดระบบนิเวศขึ้น สร้างความสมดุลธรรมชาติ ก่อเกิดอาชีพ ยกระดับคุณภาพชีวิตประชาชน สู่การพัฒนาให้เจริญก้าวหน้า ตั้งแต่ในระดับรากหญ้า ก้าวสู่อนาคตที่ดีต่อไป ธนัชชัยจึงเจริญ NBT TV อีสาน รายงานจากจังหวัดบุรีรัมย์